พีเคโจลี่รูปเที่ยวเกาะสมุย กลายเป็นงัดหลักฐานซัดกันนัวเนีย เรื่องราวของพีเคปิยวัฒน์กับนางแบบเวียดนามโจลี่เหงียนยังคงเป็นเรื่องที่อยู่ในจุดศูนย์ระวังของสื่อและประชาชนอย่างต่อเนื่องจากข้อมูลที่มาแล้วสามารถสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดังนี้ เรื่องเริ่มต้นจากการหย่าระหว่างพีเคปิยวัฒน์และนางแบบโยเกิร์ตณัชชาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งคู่ยืนยันว่าได้หย่ากันแล้วหลังจาก สิบสอง ปีของความรักซึ่งทำให้สื่อและประชาชนตกใจไม่น้อยเนื่องจากเคยเห็นทั้งคู่เป็นคู่รักกันอย่างสุดฟิน หลังจากนั้นมีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพีเคกับนางแบบชาวเวียดนามโจลี่เหงียนที่ถูกสร้างขึ้นซึ่งนางแบบส่งจดหมายต่อต้านการใช้ภาพของตนในทางที่ไม่ถูกต้อง วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดการโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียจากทั้งคู่ซึ่งเกิดความสงสัยและความขัดแย้งเพิ่มเติมในความสัมพันธ์ระหว่างพีเคและโจลี่ ในช่วงเวลาเดียวกันมีการโพสต์ภาพและข้อความที่ก่อให้เกิดความสงสัยและโกรธกันอย่างมากในสังคมออนไลน์โดยมีการประกาศว่าพีเคไปเที่ยวสมุยกับโจลี่ซึ่งถูกตรวจสอบว่าเป็นเรื่องไม่เป็นจริง ในที่สุดพีเคก็เผยความจริงในรายการและบอกว่าเขาไปกับพี่ชายของตนและเจอฝ่ายใหม่ที่โรงแรมใกล้ๆโจลี่ก็เพิ่มเติมว่าเธอไปสมุยมาเมื่อสามสัปดาห์ก่อนและอยู่ออสเตรเลียโดยเกิดการทะเลาะกันระหว่างทั้งสองฝ่าย ส่วนมากหลายคนเกิดความเห็นและความรู้สึกที่เป็นกำลังใจและความเข้าใจต่อทั้งสองฝ่ายและมีการเรียกร้องให้เกิดการเคารพและเห็นกันในมุมมองของกันและกัน